มาจ้า ใครที่อยากขายงาน Print on Demand ใน Amazon Seller ไม่ใช่ Amazon Merch นะคะ Amazon Seller ใครอยากขายงาน Print on Demand นะ โดยวันนี้อาจารย์จะเชื่อมต่อกับ Printify นะ หลายคนถามว่าอาจารย์ทำไม Amazon มันน่าสนใจนักนะ หลายคนถามจังเลยนะ คุณดูตัวเลขที่มาจากสถิติ อาจารย์เอามาจาก Statista นะคะ สถิติเห็นไหม Amazon อันนี้ที่ ยู เอส นะคะ จำนวนผู้เข้าชม สองพันสองร้อย ล้านคน User อ่ะ เทียบกับแพลตฟอร์มอื่นๆ คนละเรื่องเลยนะ คือประเด็นคืออะไร เอามาให้ดูตรงนี้คือ สองพัน ล้านคน คุณมีเปอร์เซ็นต์ที่จะขายของได้มากเลย เพราะว่าผู้คนเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในนั้น คุณก็มีโอกาสที่จะไปปะลูกค้าของคุณได้นะคะ เป็นตลาดที่การจับจ่ายใช้สอย คนช้อปปิ้งกันเยอะมากนะคะ ฉะนั้นมาถึงเวลาก็ลองเข้าไป เข้าไปใช้บริการ เข้าไปเป็นผู้ขายในนั้นดีกว่าเนาะ อ่ะ มาเริ่มกันนะคะ ซึ่งขั้นตอนในวันนี้อาจารย์เตรียมไว้ให้ ห้า step ห้า step เองนะ แต่ว่าใช้เวลานิดนึง เนื่องจากว่าขั้นตอนในการอนุมัติอะไรของเขาเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่นะ มันไม่ได้เสร็จในวันเดียวนะคุณ ไม่เหมือนกับ Etsy ที่อาจารย์สอนที่ผ่านมานะคะ ทำวันเดียวแป๊บเดียวคุณลงสินค้าได้แล้ว แต่ว่าอันนี้ก็มีขั้นตอนเขาเยอะหน่อยเนาะ ก็นั่นแหละมีข้อดีข้อเด่นต่างกันไปนะคะ แต่เราจะเริ่มด้วยการ create account Amazon Seller ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์จะพาพวกเราไปทำ shipping template สาม นะคะ ก็จะพาพวกเราไปทำในสิ่งที่หลายคนอาจารย์ช่วยพาไปทำไอ้ exemption จี ที ไอ เอ็น จี ที นี่หน่อยสิ มันขั้นตอนมันเป็นยังไงหรอ ไม่ยาก เดี๋ยวพาไปทำนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมา connect ที่ Printify นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย Printful มีมานานแล้วนะคะ อาจารย์ก็ใช้เขามาก่อนหน้านี้ แต่ว่าวันนี้พามา Printify สุดท้ายเรามาจบกันที่การ listing นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ที่การ create account นะ เข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างอาจารย์แปะให้นะคะ มีเงื่อนไขนิดนึงนะ สำหรับคนที่อยากขาย Print on Demand หรือว่าเชื่อมต่อร้านกับ Printify หรือ Printful เนี่ย คุณต้องสมัครสมาชิกในเลเวลที่เป็น Professional นะคะ สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็คือ สี่สิบ เหรียญเนาะ เนี่ย รายเดือน อันนี้เข้าใจกันแล้วเนาะ แล้วก็ก่อนจะเริ่มเนี่ย เงื่อนไขรายละเอียดเนาะ หนึ่งเลยนะ ในประเทศ อ่ะ คุณเป็นคนไทย โอเคแล้วคุณผ่านนะคะ สองคือใช้อีเมล ถ้าคุณมี Account ของ Amazon อยู่แล้วก็ใช้อันนั้นก็ได้ หรือคุณจะสมัครใหม่ คุณต้องมีเครดิต หรือบางคนถาม debit card ก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็จะต้องมี ไอ ดี card ไอ ดี card คืออะไร บัตรประจำตัวประชาชน หรือ พาสปอร์ต ถ้าคุณมีนะ เพราะเราต้องใช้เลขนี้ในการยืนยันตัวตน แล้วก็ใส่ tax information นะ เลขผู้เสียภาษีของคุณเนี่ย คือใช้เลขบัตรประชาชนนั่นเองนะคะ ตามด้วย หมายเลขโทรศัพท์เป็นเลขจริง เพราะว่าเขาจะส่ง โอ ที พี ให้คุณนะคะ ไม่ใช่ว่าสมัครมั่วๆ แล้วก็มีไม่มี โอ ที พี อ่ะ อันนี้อาจารย์ช่วยไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วก็สุดท้าย Bank Account ซึ่งเราจะเอามาจากไหน Printify ที่อาจารย์เชื่อมให้ดูวันนี้ เขา locate หรือว่าเขาอยู่ในอเมริกา หลักๆ คือเราจะขายในอเมริกา เข้าใจตรงนี้เนาะ ฉะนั้นสกุลเงินที่ใช้ในการรับเงินก็จะเป็น ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็ผ่าน Payoneer นะคะ ฉะนั้นใช้ Payoneer จะมีข้อมูลตรงนั้นให้หมด คุณลองคลิกเข้าไป จะมีข้อมูลธนาคารในอเมริกาให้คุณเพื่อเอามากรอกในนี้ด้วยนะคะ แต่อาจารย์ไม่ได้ลงลึกวิธีการกรอกเนาะ เพราะว่ามันเป็น confidential นิดนึงนะ แต่จะพาไปทำทีละขั้นตอนตามนี้นะคะ เริ่มเลยนะคะ อ่า ถ้าคุณไม่มี account คุณก็เข้าไป register sign up ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสมาชิกแล้วก็เข้าไปกดเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็จะมี สามคำถามที่ถามนะ โดยที่เราก็ get started เลยนะคะ พอ get started นะ คุณก็ตอบตามอาจารย์เนี่ยค่ะ อาจารย์ให้ไปแล้วนะคะ หนึ่ง business locate คุณน่ะอยู่ประเทศไหนนะคะ ในเคสนี้อาจารย์ทำเป็น individual คุณกรอกตามอาจารย์ได้เลยนะ แล้วก็สุดท้ายต้อง confirm ก่อนว่า my business เนี่ยมันถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็ agree agree แล้วก็ continue ค่ะนะในส่วนของข้อมูลผู้ขายนะคะ คุณก็ไล่กรอกไปนะคะ ชื่อนามสกุลประเทศเนาะ ประเทศที่คุณอยู่เนาะเอ่อ identity proof ก็คืออาจจะเป็น passport นะ ถ้าคุณมี passport ก็ใส่ passport หรือถ้าใช้บัตรประชาชนก็คลิกเลือกตรงนี้แล้วก็ใส่กรอกข้อมูลให้ครบนะคะ แล้วก็ใส่เลขโทรศัพท์ที่ถูกต้องด้วย อย่าไปใส่เลขมั่วซั่วนะคะ เพราะว่าคุณต้องให้เขาส่ง เอส เอ็ม เอส ให้นะ พอทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ คุณก็ไปต่อนะคะ กด next ได้เลยนะ อันนี้คือคือข้อมูลในส่วนที่เป็น seller information พอเสร็จแล้วเราก็จะมาถึงในส่วนของ billing นะ พร้อมแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณต้องเตรียมคือ bank account number ซึ่งมีอยู่ใน Payoneer คุณก็เปิด Payoneer ขึ้นมานะคะ มันจะมีข้อมูลให้คุณกรอกนะคะ เสร็จแล้วก็กรอกให้เรียบร้อยเนาะ แล้วเราก็จะทำในส่วนที่เป็น credit card กับ debit card คืออันใดอันหนึ่งแหละเนาะที่มีเงินเพราะว่าคุณต้องจ่าย สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะจ๊ะ โอเค พอเสร็จเรียบร้อยอาจารย์ให้ดูตรงนี้นิดนึง เนี่ยเห็นไหมถ้าคุณใช้ plan individual plan นะ คุณก็จะจ่ายจุดเก้าเก้ายังไงก็ต้องจ่ายนะ แต่ถ้าคุณอยากขายแบบเชื่อมต่อ Print on Demand เนี่ย คุณต้องเป็น professional อันนี้ อ่าพอกรอกเรียบร้อยแล้วเนาะ คุณก็มากรอกชื่อร้านของคุณนะคะ คิดชื่อไว้เลยว่าชื่ออะไรนะ แล้วก็ไล่ตอบสิ่งเหล่านี้นะคะว่า หนึ่ง เราเนี่ยมีเอ่อ ยู พี ซี ไหม ถ้าทำ Print on Demand นะ ถ้าคุณไม่ได้เอายี่ห้อเบลล่าเสื้อยืดหรือว่า เอ่อ Gildan เนี่ยมาใช้เพื่อการค้าเนี่ย คุณก็ตอบไปเลยว่า no แต่ถ้าคุณจะเอาชื่อนั้นอะไว้ใช้นะ หรือว่าคุณมียี่ห้อของคุณอย่าง Adidas อะไรเนี่ยเขาต้องใช้ใช้ชื่ออันนี้นะ Adidas Nike อะไรเงี้ยเขามีเขาต้องใช้นะ เพราะว่ามันเป็น ยู พี ซี code ถ้าคุณจะขายนะคะต่อมานะคะ เรามี diversify certification ไหมนะ ก็ถ้าคุณมีก็ตอบแต่ว่าอาจารย์ไม่มีเนาะอาจารย์ก็ตอบ no นะคะ แล้วก็เราเป็น manufacturer ไหมนะ อาจารย์ไม่ได้เป็นอาจารย์ก็ตอบ no นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยคือสำหรับอาจารย์อาจารย์ตอบ no หมดเลยเนาะแล้วก็เสร็จแล้วก็ next จนจบขั้นตอนแล้วก็รออนุมัติบัญชีนะคะ ใช้เวลาเร็วสุด สองถึงสาม วัน หรือนานสุดก็อาจจะนานถึง สองถึงสาม สัปดาห์เลยนะคะ หลังจากที่เขา verify บัญชีคุณเรียบร้อยแล้วคุณก็จะได้รับอีเมล อันนี้อาจารย์เอาของตัวเองจริงๆมาให้ดูแต่ว่าอันนี้มันนานแล้วเนาะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าณปัจจุบันนี้หน้าตาจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่าจะได้รับเมลลักษณะนี้ค่ะว่าเขา verify เรียบร้อยแล้วก็ให้ไปดูข้อมูลใน Amazon ได้คุณก็จะสามารถคลิกเข้าไปดูแล้วก็คุณจะเปิดร้านได้แล้วเนาะ step ที่ สอง คือการสร้าง shipping template นะทำความเข้าใจนิดนึงนะอาจจะซับซ้อนหน่อย คือคุณมีร้านแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำต่อไปคือคุณต้องมองไปข้างหน้า หนึ่ง คุณจะขายอะไร แล้วคนที่ให้บริการขายของอันนั้นเขาเป็นใครแล้วอยู่ที่ไหน แล้วก็คิดค่าบริการยังไง คือไม่ใช่ว่าดุ่มๆแล้วไปขายได้เลยนะ คุณต้องวางรากฐานไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ว่ามีร้านเสร็จก็ต้องไปดูผู้ให้บริการนะว่าเขาคิดค่าบริการยังไงอะไรแบบนี้อาจารย์พาไปดูนะ จะได้มองเห็นภาพนะคะ ก็จะลึกล้ำนิดนึงนะคะ ฟังหลายๆรอบก็ได้นะ จะได้ทำความเข้าใจได้นะคะ ในการทำ template มันจะมี สอง อย่างนะคะหนึ่งก็คือ domestic นะ domestic หมายถึงในประเทศนะ เรียนภาษาอังกฤษไปด้วยนะอาจารย์นะหนึ่ง domestic ในประเทศ สอง คือ international international ในความหมายคือนอกเหนือจากอเมริกา จะเป็นแคนาดา ออสเตรเลีย อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เราก็สามารถขายได้แต่เราต้องสร้าง shipping template เดี๋ยวจะพาไปทำนะคะ อาจารย์แปะลิงก์ให้ด้านล่างตามนี้เนาะ ก็ตามกันไปเลย สมมติว่าคุณจะขายแก้ว mug นะคะ อาจารย์ไปส่องมาใน Printify นะ แล้วก็ผู้ให้บริการเนี่ยมีอยู่เจ้าเดียว ดูธงด้วยนะ ในอเมริกานะคะ ซึ่งชื่อว่า District Photo District Photo เจ้านี้นะคะ District Photo คุณก็มาส่องหาในนี้นะคะ เนี่ยอาจารย์แปะลิงก์ให้แล้วนะคะ Shipping Rate เป็นยังไงนะ ขายอะไร เซรามิก mug เห็นไหม คุณต้องวางแผนนะคะหนึ่งถ้าจะขายเซรามิก mug อ่ะโอเค เข้าไปดูที่นี่นะคะ แก้ว สิบเอ็ด ออนซ์นะ เนี่ยค่ะ ค่าส่งอยู่ที่นี่ค่ะ หก หกจุดเก้าเก้า แล้วก็ถ้าเป็นชิ้นที่ สอง คือชิ้นแรกเนี่ยคิดแพงกว่านะคะแล้วพอเป็นชิ้นที่ สอง ก็ถูกลงโอเคเนาะเข้าใจตรงนี้นะ ว่ามี สอง ตัวเลขนี้ที่เราจะต้องข้องเกี่ยวนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็มาฟังซ้ำอีกทีนะ หรืออาจจะงงขึ้นมากขึ้นก็ได้ พอเข้ามาที่ Amazon Seller เนาะคุณไปที่นี่เลยจ้ะ สิ่งแรกที่ควรต้องทำนะ ในการ set shipping template นะคะ คุณไปที่เฟืองตรงนี้ค่ะ เฟืองด้านด้านขวาบนนะคะ แล้วก็ shipping setting นะ ซึ่งเราจะ create new shipping template นะคะทำตามอาจารย์ไปเลยนะคะ shipping template นะคะปึ๊บนะ อาจารย์ไม่กรอกอะไรตรงนี้นะ อาจารย์จะโอเคไปเลยนะ พอถึงตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เราจะต้องกรอกเพราะเราจะ create new shipping template นะ อาจารย์ก็ตั้งชื่อนะคะ district photo standard shipping เนาะ ตั้งชื่ออันนี้ เพราะว่าอันนี้เราจะขายแก้วนะคะ โอเคปะแล้วก็มาไล่ดูข้างล่างนะคะ สิ่งแรกที่จะทำก่อนเลยก็คือว่าอาจารย์จะไปเอา two day delivery ออกเลยนะคะปึ๊บ เอาออกก่อนนะ เสร็จแล้วนะ มาดูที่นี่ก่อน standard shipping นะอาจารย์จะแก้ไขตามนี้นะ คุณต้องมั่นใจว่า พี โอ Box ทุกอันต้องติ๊กเป็นสีฟ้าแบบนี้เนาะ แล้วก็อาจารย์จะใส่ให้นานที่สุด เพราะว่าเราเผื่อไว้นะคะ ในกรณีฉุกเฉิน ต่อมานะคะ per เนี่ย เห็นปะอันนี้จะเป็น แอล บี นะ เราจะใช้ per item นะคะ โอเคปะเราจะก็จะแก้เป็น per item อ่ะ อันนี้เรามาดู standard shipping ก่อน เพราะว่าอันนี้เราทำเป็น shipping standard ของ District Photo ที่ขายแก้วให้เรานะ shipping fee นะคะของ Amazon เนี่ย อาจารย์จะไม่ใส่ตัวเลขแบบที่ได้มาจากตรงนี้นะคะ เพราะว่า Amazon เนี่ยจะคิดค่าส่ง แม้ว่าจะสั่งใบเดียวเนี่ย โดยการเอา สอง ตัวเลขนี้มาบวกกัน ซึ่งดูแล้วมันไม่แฟร์ใช่ไหมวิธีการของเราเราก็จะทำแบบนี้ คือเอาตัว หกจุดเก้าเก้า ตั้งแล้วก็ลบด้วยส่วนที่เป็นชิ้นที่สองนะคะก็จะได้ สามจุดเก้า ตรงนี้นะคะ พอ สอง ตัวเลขบวกกันก็จะเป็น หกจุดเก้าเก้า นั่นเองนะคะ ใช่ไหมมันก็จะเป็นตัวเลขนี้ปึ๊บนะให้พวกเราดู หกจุดเก้าเก้า นะคะ ฉะนั้นถ้าลูกค้าสั่งปุ๊บเนี่ย ก็จะจ่ายค่าขนส่งที่มันใช่ หกจุดเก้าเก้า นะคะเนาะโอเค อันนี้ก็จะทำเหมือนกันนะคะ สามจุดเก้า บวก สามจุดศูนย์เก้า เนาะโอเคเนาะน่าจะเก็ตตรงนี้นะคะเนาะโอเค พอได้ตรงนี้มาเสร็จปุ๊บ ก็เรียบร้อยอาจารย์ก็จะไล่กรอกแบบนี้เหมือนกันเลยเห็นไหมคะ สามจุดเก้า แล้วก็ สามจุดศูนย์เก้า เนาะซึ่งถ้าเป็น product อื่นก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือตั้งต้นด้วย ค่า ขนส่ง ที่เป็นชิ้นแรกแล้วก็ลบด้วยส่วนที่เพิ่มนะคะ ก็จะเอามาใส่เพราะว่า สอง ส่วนเนี่ยรวมกันมันก็จะเท่าตัวแรก ตัวเดียวที่ ชิ้นเดียวที่ลูกค้าซื้อนะคะ โอเคเนาะเพราะว่าวิธีการคิดของ Amazon ก็เนาะเขาเขาเป็นแบบนี้นะ พอบวกกันท้ายที่สุดก็ได้เท่ากับ หนึ่ง ชิ้นนะคะโอเคอ่ะพอครบในส่วนนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อนะคะ ในส่วนที่ฟรี eco นะ ถ้าเป็นฟรีเนี่ยอาจารย์ก็อยากให้ยึดที่นานที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้าคุณให้ลูกค้าฟรีคุณก็ add ในส่วนนี้ให้ลูกค้านะ ขึ้นอยู่กับนโยบายการขายสินค้าของคุณว่า free shipping หรือเปล่า แต่ว่าที่สำคัญก็อย่าลืม บวกค่าขนส่งเนี่ยเข้าไปใน Product ด้วยนะคะ โอเค อ่ะเราเช็คดูให้เรียบร้อยเนาะ ก็อันนี้คือในประเทศนะคะ ก็จะ cover ด้วย state รัฐของเขาตามนี้เนาะนะคะ ครบแล้วนะคะ มาต่อกันในส่วนที่เป็น international นะคะ อันนี้เราก็สามารถ add ได้เลยนะ อาจารย์จะพาไปดูที่นี่ก่อนนะ แก้วใบนี้ถ้าจะขายในแคนาดา นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย นอร์เวย์เนี่ยเขามี rate อย่างนี้ เราก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือเอาตัวเลขนี้ไปลบด้วยตัวเลขนี้ แล้วก็เอา ค่าที่ได้เนี่ยมากรอกในส่วนที่เป็นชิ้นแรก แล้วก็เอาส่วนสุดท้าย ห้าจุดเก้าเก้า ไป คงไว้นะ อาจารย์จะทำให้ดูเนาะ สมมุติว่า เราจะ ขาย international นะ เป็น standard นะคะ อาจารย์จะใส่ให้นานที่สุดเลยแคนาดานะ เราจะใส่นานนะคุณ ใส่แบบนานไปเลย เพราะว่าอันนี้เผื่อไว้ก่อน ถ้าส่งได้เร็วก็ดีนะคะ อ่ะ ทีนี้ shipping fee อ่ะ เรามาดู เท่าไหร่ สิบเอ็ดจุดสี่เก้า นะ ได้ตัวเลขมาคือ ห้าจุดห้า อ่ะ แล้วก็เอามากรอก ห้า โทษ ห้าจุดห้า ใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวที่สอง ตัวที่สอง ตัวเลขที่สอง ห้าจุดเก้าเก้า ชิ้นที่สอง ห้าจุดเก้าเก้า เข้าใจเนาะ สองตัวเลขนี้บวกกันนะ ห้าจุดห้า บวก ห้าจุด เก้าเก้า จะเท่ากับ สิบเอ็ดจุดสี่เก้า นะ สิบเอ็ดจุดสี่เก้า เลย ทำความเข้าใจอีกทีเนาะ ทุกครั้งเวลาเช็คเอาท์ค่ะ Amazon คิดค่าชิปปิ้งนะ มันจะมีสองแถวเนี่ยค่ะ คือสองตัวเลขนี้บวกกัน ฉะนั้นคุณต้องแฟร์กับลูกค้าก็คือเอาสองตัวเลขนี้จัดมานะ บวกกันแล้วถึงได้ cost จริงๆที่เป็น สิบเอ็ดจุดสี่เก้า นี้นะ โอเค น่าจะไม่งงเนาะ ก็คือยังไงเขาก็เนี่ย อีกสองตัวเลขบวกกันมันก็คือได้สำหรับหนึ่งชิ้นนะคะ เราจะได้แฟร์กับทางลูกค้าด้วยเนาะ แล้วก็ที่สำคัญ อ่า อย่าลืมเปลี่ยนนะจ๊ะ เป็น item เนาะ ในส่วนที่เป็น expedite ก็เช่นกันเนาะ เราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น item เนาะ แล้วก็อาจารย์อยากให้ใส่ที่แบบเป็นระยะเวลาที่นานที่สุดนะคะ โอเคค่ะ เราจะได้สองส่วนเนาะ ก็คือ domestic แล้วก็ international นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ save นะคะ เราก็จะได้มาเรียบร้อยนะคะสำหรับ District Photo Standard Shipping เนาะแล้วก็ถ้าเราจะขายอย่างอื่นก็วางแผนแล้วก็ทำเนาะเราก็จะมีหลาย ๆ เจ้าอยู่ตรงนี้ มาถึง step ที่ สาม นะคะ ก็คือการขอยกเว้น จี ที ไอ เอ็น นะ ภาษาทางการก็คือ Standard Global Trade Identification Number นะคะ เราขอยกเว้นเนื่องจากว่าการทำงานของ Amazon เนี่ย เขาต้องมีเลขเหมือนบาร์โค้ดค่ะ ที่จะต้องคอย track นู่นนี่เยอะแยะตัวเลขเยอะแยะค่ะ ฉะนั้นถ้าเราขายอะไรที่มันเป็นตัวเลขที่มันล้อกับ global trade นะคะ เราจะเห็นในนั้นนะคะ เป็นโค้ดที่ใช้สำหรับการขายทั่วโลกเนี่ย ถ้าเราขายอะไรแบบนั้นเนี่ย เราต้องมีโค้ดใช่ไหมแต่อันนี้เราขายเป็นในในแบรนด์ที่มันเป็น generic ทั่วไปค่ะ ไม่ได้ระบุเจาะจงใช่ไหมอย่างเสื้อไม่ได้มีแบรนด์ หรือว่าแก้วน้ำเนี่ยค่ะ ไม่ได้เป็นยี่ห้อครับ ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมีการขอแบรนด์หรือว่าโค้ดนะ ฉะนั้นเนี่ยค่ะ เราต้องขอยกเว้นเพื่อจะได้ทำการขายได้นะคะ มาต่อกันใน Amazon Seller นะคะ คุณมาที่ สาม ขีดด้านบนนี้ แล้วก็ไปที่ Catalog Add Product ขึ้นมาเลยนะคะ Add Product นะ เราก็จะไปต่อที่ Blank Form นะ โดยวันนี้อาจารย์จะ create ที่เป็นแก้วน้ำนะคะ start ได้เลยนะพอคุณคลิกเข้ามาคุณจะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ฉะนั้นสิ่งวันนี้ที่อาจารย์จะพาไปทำล้อจาก District Photo เลยเนาะที่เราทำเมื่อสักครู่เห็นไหมถ้าเป็น item ที่มันมีแบรนด์เนี่ย คุณต้องมาเขียนอะไรแบบนี้ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะ list เนี่ย เราจะขอเนี่ย มันจะไม่มีนะคะ ฉะนั้นอันนี้อาจารย์จะทำเป็น mug นะคะ แล้วก็รอนิดนึงนะคะ คลิกข้างล่างเนาะเขาจะ search ให้นะคะ ว่า Product Type ของเราเนี่ยเขาจะคิดให้เลยนะคะ ว่ามันอยู่ Category เห็นไหมเขาเขาจัดเรียงลำดับให้เลย เสร็จแล้วเราก็แค่ confirm ค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าแก้วน้ำใบนี้ที่อาจารย์บอกมันเป็น generic เป็นแบบทั่วไปนะคะ ไม่ได้เป็นแบรนด์เนม เราก็จะคลิกนี่เลยนะ this product ไม่ได้เป็นแบรนด์เนม คลิกปุ๊บเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเอ่อ external ไอ ดี มีไหม ไม่มีจ้ะ ไม่มีเลขอะไรทั้งนั้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จบแล้ว ก็ next ต่อได้เลยค่ะ พอถึงหน้านี้เนาะ เราก็กรอกข้อมูลของเราไปว่า description นะอาจารย์ก็ใส่เบาๆแบบนี้ไปเลย ceramic mug นะคะ แล้วก็เอาข้อมูลใน Printify เนี่ยแหละมากรอก แล้วก็เอารูปภาพนะ ใส่เข้าไปรูปหนึ่ง แล้วก็ submit เลย อาจจะเห็นว่ามี ยี่สิบเจ็ด รายการที่อาจารย์ไล่กรอก ก็ต้องไล่กรอกนะคะ เอาข้อมูลมาใส่เนาะ ก็ใช้ Google ช่วยนะคะ ว่าต้องแปลเนี่ย ความสูง น้ำหนักอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ ก็กรอกเข้าไปนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยเราก็ submit นะคะ พอเรา submit เรียบร้อยนะคะ เราจะเข้ามาที่ view Selling Application นะคะ ก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราขอไปเนี่ยยังอยู่ใน process หรือว่า approve แล้วนะ อย่างอันนี้อาจารย์ทำไปก็คือทำไปนานแล้วเนาะ ขอเสื้อเสื้อนะคะ อันนี้ขอไว้เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็ approve เรียบร้อยแล้ว มันก็จะอยู่ตรงนี้ อาจารย์สามารถขายเสื้อทางนี้ได้แล้วเนาะ แล้วก็คุณก็ทำเช่นกันเนาะ ก็จะสามารถขายได้ ถ้าคุณจะขายอะไรเนี่ย ก็วางแผนทำ จี ที ไว้ exemption ไว้เลยนะคะ เห็นไหมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จบ process นี้นะ หลังจากที่เราได้รับการอนุมัติ จี ที ของเราเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาเชื่อมต่อร้านกับ Printify นะคะ โดยเราเข้าไปที่ Printify ของเรานะคะ แล้วก็ add new store ได้เลยนะคะ ตรงนี้จะเห็นใช่ไหมว่ามีผู้ให้บริการเยอะเลยเนาะ แต่ที่เราจะไปด้วยก็คือ Amazon นะคะ คลิกเลยนะ เราเปิดหน้าจอของเราอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ create new store ก็ใส่ชื่อร้านไปเนาะที่เราตั้งไว้นะคะ แล้วเราก็จะ connect ร้านเลยนะคะ ก็ connect ร้านเลยค่ะ เอาล่ะ เขาจะพาเราไปที่ Amazon เนาะ หน้าที่ของเราก็คือเรา authorize นะ เรา authorize Printify Print on Demand เนี่ย เป็นผู้ทำสิ่งเหล่านี้ให้เราโดยเราที่เราจะคลิกที่นี่นะคะ I direct Amazon provide Printify นะคะ เสร็จแล้วก็ confirm นะคะปึ๊บ คือคุณต้องมั่นใจว่าการเชื่อมต่ออันนี้คุณต้องเปิดล็อกอินหน้าจอของ Amazon Seller ไว้นะคะ เพื่อที่จะเชื่อมต่อได้นะคะ ถ้าคุณจะเชื่อมต่อก่อนที่จะทำ จี ที ก็ทำได้เช่นกันนะคะ แต่ถ้าคุณคือคือสามารถทำได้ทั้งก่อนและหลังนะคะ เชื่อมต่อเสร็จแล้วก็มาทำ จี ที ก็ได้ หรือว่าคุณจะทำ จี ที รอไว้ก่อนแล้วค่อยมาเชื่อมต่ออย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าค่าเท่ากันเพราะว่าเราต้องรอเหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้ จี ที อ่ะถ้าคุณยังยังไม่มีคุณก็ต้องไปขอเนาะ แต่อันนี้อาจารย์ขอไว้แล้วนะ อาจารย์ก็จะ I have request นะทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะคะ ในการขาย Product ที่เราเอามาจาก Printify ค่ะ เราต้องขอ จี ที นะ แบ่งเป็นประเภทนะคะ เพราะอย่างอย่างที่เราเห็นเนาะ เสื้อยืดก็เป็น clothing เป็นเสื้อผ้าก็จะเป็นอีกเอ่อประเภทหนึ่งนะคะ generic brand ของเขาค่ะ การขอ mug ขอขอ tumbler อะไรเงี้ย ก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่ง ฉะนั้นก็ขอให้มัน cover ไปนะคะ อย่างอันนี้อาจารย์ขอเป็นเสื้อไว้ก็ complete ของเราไปได้เลยนะคะ complete setup นะคะ เพราะว่าเรา request ไปเรียบร้อยแล้วนะ โอเค เห็นไหมพอเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็จะได้ตรงนี้นะคะ congrats นะ แล้วก็อันนี้ถือเป็นเสร็จพิธีนะคะ หน้าที่ต่อไปของเราก็คือการ listing ของตามปกติของเราที่เราเคย listing ได้เลย เราก็จะมีร้านอยู่ตรงนี้เนาะ อาจารย์จะทำเป็นตัวอย่างให้เรานะคะ ในการไป listing ของนะคะ ก่อนจะ listing นะคะ มาดูตรงนี้ก่อนเนาะว่าคุณเนี่ยทำ shipping template อะไรไว้นะ อาจารย์ทำ Monster Digital ไว้นะคะ ก็เหมือนเหมือนถ้าคิดถึง Etsy เราสร้าง shipping profile ไว้ อันนี้ก็เหมือนกันเราสร้าง shipping profile ของ Monster Digital ไว้ เข้าใจไหมคะ เวลาเราสร้างสินค้าค่ะ มันก็จะลิงก์แล้วก็มาผูกเจอกัน ฉะนั้นถ้าคุณจะใช้เจ้าอื่นนอกเหนือจากที่คุณสร้างไว้เนี่ย คุณก็ต้องมาสร้างเพิ่มใน Amazon นะคะ เข้าใจเนาะ อ่ะ โอเค ทีนี้อาจารย์ใช้ Monster Digital สร้างไว้แล้วนะคะ อาจารย์ก็ไปต่อกับ Monster Digital ได้เลยนะ แล้วก็อาจารย์จะทำเป็นตัวอย่างก็จะไปใช้กราฟิกแล้วกันเนาะ ไม่ได้คิดเยอะเลยก็เอาเป็นแบบนี้ แล้วก็ไม่เขียนอะไรด้วยนะ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้คุณดูนะ แล้วก็ listing งานปกติของเราได้เลยนะ จะเลือกสีเลือก เนี่ย ก็ทำทำปกติงานของเราเลยนะคะ แล้วก็ preview ดูนะว่า โอเค จะใช้นางแบบในแบบยังไงก็เซฟเนาะ อาจารย์ก็เซฟต่อไป ในการ listing งานนะคะ เราก็จะทำปกติเหมือนที่เราทำนะ ถ้าใครอยากลงลึกก็ไปดูคลิปก่อนหน้าที่อาจารย์สอนเรื่อง Printify โดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลให้ครบนะคะ แล้วก็เลือกเนี่ยเห็นไหม shipping ที่เราทำ template ไว้ให้ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วใส่ราคาเช็คดูให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าในนี้ต้องดูให้มันสอดคล้องด้วยว่าเราใช้แบบ free shipping นะ เราจะให้บริการแบบนั้นหรือว่าเราจะไปในแนวทางไหนนะคะ เสร็จแล้วก็เลือก publish ได้เลยนะคะ ก็จบเลยนะคะในขั้นตอนนี้นะคะ แล้วก็จะรอประมาณ สอง วันนะคะ กว่าที่สินค้าตัวนี้จะไปปรากฏอยู่ที่หน้าร้านของคุณนะคะ โอเคค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ก็ยาวนิดนึงเนาะ ก็น่าจะได้ไอเดีย แล้วก็ไปต่อยอดกันได้ในการเอาสินค้า Print on Demand ของพวกเราไปขายใน Amazon Seller กันได้นะคะ ก็ลากันไปก่อนในคลิปนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนทำด้วยความรักนะ ส่งความรักทำทุกอย่างด้วยความสุข สนุก ยิ้มนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ลากันไปก่อนในคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ